ก็ โอเคก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมก็ขอมอบเวทีนี้ session สุดท้ายให้กับพี่ตั้งเลยผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ก่อนอื่นเลยนะครับ เพิ่งคุยกับลิฟฟี่ว่าคนที่ซื้อตั๋ว เอ่อ JavaScript Bangkok ได้นี่คุ้มมากนะครับ เพราะว่าบอกเลยแค่ข้าวเนี่ยนะฮะ ข้าวเนี่ยราคา ร้อยห้าสิบห้า บาท snack box อีกกล่องละ ร้อยสี่สิบห้า บาท สอง กล่อง แค่เนี้ยก็ สี่ร้อยละ แล้วก็ swag อีกประมาณอีก สี่ร้อย เท่ากับคุณซื้อตั๋วเนี่ย คุณแค่ไปกินข้าวกับ snack box ครบทุกมื้อ พร้อมกับเก็บ swag กลับบ้านนี่คือราคาคือคุ้มเลย ตอนลิฟฟี่ปล่อยหันไปหาลิฟฟี่ มึง มึง ลิฟฟี่กูเพิ่ง confirm ค่าข้าวไปเมื่อวานนะ ขอให้ใครไปขอให้กินข้าวให้อร่อยนะครับ ผมตั้งใจเลือกข้าวแล้วก็ขนมให้ทุกคนมากนะครับ โอเค แนะนำตัวก่อนครับ ผมตั้งนะครับ Warat Wongmaneekit นะครับ ปัจจุบันเป็น Chief Product Officer อยู่ที่ WISESIGHT นะครับ แล้วก็เป็นเว็บเอ่อ Technology Google Developer Expert นะครับ ก็ ปีนี้โฟกัสแบบ focus talk ที่จะพูดแบบตามงาน Google Dev Fest หรืออะไรก็จะเป็นเรื่องแบบ on device เอ ไอ นะครับ ก็ปีนี้รัก on device เอ ไอ มาก แต่ว่างานนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ on device เอ ไอ ครับ เกี่ยวกับ composition API ที่ผมโคตรเกลียด ครับ เล่าอย่างนี้ก่อน ผมไม่ได้ต้องเขียนโค้ดที่ออฟฟิศมา นานมากๆแล้วครับ ห้าหก ปีแล้ว ด้วยหน้าที่ที่โฟกัสแค่ดูทีม Product Manager นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้ว เพราะฉะนั้นแต่ก็เขียนโค้ดทุกวันครับ เขียนเป็นแบบ side project เขียนนู่นเขียนนี่ไปเรื่อยๆ แต่ด้วยความที่มันเป็น side project ตลกๆอะครับ เราทำเว็บเราผมก็มักจะ ซัดวานิลาธรรมดา นานๆทีก็จะใช้ Vue ทีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็เห็นแล้วแหละว่ามี composition API มาช่วง Vue สอง ปลายๆแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ใช้แบบ real deal ครับ จนวันหนึ่งครับ ผมทำแอปครับ ทำแอปใช้เองครับ ตอนแรกจะทำใช้เองครับ ตอนแรกจะทำใช้เอง คือไปซื้อเทสลามา แล้วก็กลัวว่าเออวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวขับไปต่างจังหวัดเนี่ยเราจะหาสถานีชาร์จยังไง วิธีแก้ปัญหาของผมก็คือทำแอปยัดรถเทสลา เอ่อตอนทำเนี่ยเราก็คิดว่าใช้คนเดียวไปไปมาๆมี investor ลงตู้มอ้าวเฮีย ยาวเลย คราวนี้เราก็ตอนแรกเราก็เป็นเว็บอะเราก็คิดในใจว่าเอ้ยกูทำ พี ดับเบิลยู เอ แล้วกด add to home screen ดิ คนไม่ get เว้ย ช่วงนั้นมันมีสแปมที่แบบกดดาวน์โหลดผ่านเว็บเยอะ คนคิดว่าแอปกูเป็นสแปม เชี่ยเอ้ย อ่ะ ก็ต้อง ยัด store ให้ได้ วิธีการเราก็คือเรายัด Capacitor เลยครับ ใครรู้จัก Capacitor บ้าง Capacitor คือ Ionic อะเนาะ ยัด Capacitor เข้าไปเลยครับ แล้วก็เอาขึ้น store อ่ะ ก็ผ่านไปได้ คราวนี้แอปมันด้วยความที่เราที่ออฟฟิศผมเขียน React Next.js นะครับ TypeScript ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีสักอย่างเลย Vue ธรรมดาไม่ Nuxt ด้วย ไม่ Nuxt ไม่พอไม่ type ด้วยนะครับ ก็ตอนแรกเขียนกะยัดรถใช้คนเดียวอะ <coughs> เนื้อแจกเพื่อนใช้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะสุดท้ายมันก็เลยใช้ Vue พอใช้ Vue เนี่ยก็โดดมาช่วงเป็น Vue สาม พอดีแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า เออ มาเว้ย Composition API เว้ยเขาใช้กันเราต้องใช้หน่อย ดูเท่ ไอ้เหี้ยโคตรน่าเกลียดเลย เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังครับว่าทำไมผมโคตรเกลียด Composition API เลยครับ เล่าก่อนผมเปิดนี่ผมเปิด doc เลยถาม นี่คือคำตอบที่อยู่ใน Official Doc ว่าทำไมแม่งถึงต้องมี Composition API เขาบอกว่า Vue ในแอปใหญ่ๆ เนี่ย แม่งมี reuse logic เยอะ Composition เนี่ยมันพอมัน composable เนี่ยมัน reuse ง่าย มัน reuse แบบโห perfect มาก เพราะฉะนั้นเนี่ย Composition API เลยออกมาเพื่อ reuse ฟังก็ดูเออ เท่เว้ย ตอนนั้นเราฟังคอนเซ็ปต์เท่ พอใช้จริงผมเจอปัญหาสองสามอย่างครับ อย่างแรกครับ ไอ้ Composition API เนี่ยลำพังเนี่ย Vue เนี่ยเรารู้กันแล้วว่า variety ชิบหายเลย วิธีการสร้าง component แม่งมีประมาณสักสามสี่แบบได้ พอมี Composition API แม่งเพิ่มมาอีกสองแบบเฮียมึงเพิ่มมาอีกสองแบบลำพังมึงก็มีอยู่แล้วอีกสามสี่แบบอ่ะใช้กันเยอะๆ คือประกาศ component เนอะ option API เนอะตอนแรกออกมาเป็น setup อ่ะ setup สักพักหนึ่งแม่งออกสคริปต์ที่มี attribute setup เฮียลำพังทำของที่เยอะอยู่แล้วให้เยอะกว่าเดิม คราวนี้ search doc ตาลายเลย search doc อันนี้ อ๋อ แม่งเขียน doc เป็น option API หา และไปดูเลย ไอ้พวก Vue ecosystem ทั้งหลาย แม่งจะต้องมีคนเขียนเปิด issue เอาไว้ จะเป็น issue ประมาณนี้ how to use with option API how to use with composition API แม่งต้องมีอะไรสักอย่างอะถูกปะพอ doc แม่งจะเขียนไม่ครบ how to use with setup script ก็คือไม่ใช่ setup method เป็นแบบ script ที่มี setup คืออ่ะทำ doc ทำ ecosystem อันนึงเขียน doc สามอันอ่ะเริ่มฟังแล้วเริ่มแบบ โอเค อย่างที่สอง e setup กับ script setup ใครใช้ setup อยู่มาก่อนก็รู้สึกว่า โหมันมันไม่เท่อะอยู่ดีวันดีคืนดีก็ออก script setup เออ ฟังแล้วก็ดูดีเนาะสำหรับคนที่ใช้ composition API อยู่ก็รู้สึกว่า ดีจังเลยครับ มันเขียนสั้นลงเฮียกูจะเรียก prop แม่งเรียกไม่เหมือนกัน ตอนแรกเราก็เห็นอยู่ อ่ะ อ่าน doc อ๋อ โอเค เขียน วันหนึ่งตอนนั้นเขียนไปหน้าแรก สักพักเราก็ เฮ้ย setup มันออกมาใหม่วะ เอาบ้างดีกว่า ใส่ setup เชี่ยแม่งเรียก prop ยังไงวะ หาใน doc โคตรนาน จน เอ้า มึงต้อง define prop อ้าวเฮียนี่ไม่มี define prop อ้าว เริ่มงงแล้วแบบ คือสองวิธีที่ปวดหัวมากๆ กลายเป็นว่าตอนนี้ถ้า dev ใหม่เขียนเนี่ย ต้องคุย คือใครจะเขียน Vue อะอย่างแรกต้องถามกันเลยว่า มึงจะเขียนยังไงนะ ต้องถามกันก่อนเลย เขียนไง มึงเลือกวิธีไหน เออ เพราะว่าแต่ละวิธีใช้ฟังก์ชันไม่เหมือนกัน เรียก prop ก็ไม่เหมือนกัน นี่ยังไม่รวมกับแอป context ไอ ซี ที เอ็กซ์ มันอะก้อนเนี้ย ที่ถ้าไอ้นี่จะเรียก context ตอนนั้น หาแม่งเรียกยังไงวะ โอ้โห ต้องไปเรียกฟังก์ชันเพื่อ get context อะไรอีกเต็มไปหมดอ่ะ นี่คือเรื่องที่สองที่โคตรปวดหัวเลยครับ ที่รู้สึกว่า เป็นเดิมแล้ว Vue เนี่ย ข้อดีของมันคือ learning curve ต่ำเนาะถ้าใครจำได้สมัย สองจุดห้า จะรู้สึกว่าโอ้ learning curve ต่ำจังเลยอะไรเงี้ยเฮีย Vue สาม composition นี่แม่งทำ learning curve สูงมาก สูงแบบสูงแบบ สูงปี๊ดอะคือไม่ได้เรียนยากนะ แต่อาหา doc อ่านยากมากเลย คือกูต้องอ่านอันไหนนะ อ่านอันไหนที่มันจะใช้งานของกูได้นะ มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบ เชี่ยอะไรวันเนี้ยอ่ะ เสร็จปุ๊บ สิ่งหนึ่งที่ผมเจอคือ แรก ๆ ไม่รู้สึก คือเมื่อก่อนเป็น property เนาะเดี๋ยวนี้ free form อันนี้คือ option ใช่ไหมครับ Data อยู่ตรงนี้ Compute อยู่ตรงนี้ Method อยู่นี้ Mouse อยู่ตรงนี้ เขียนเรียงกันสวยงาม พักพักแม่งวางยังไงวะ บางคนก็บอกก็ไม่มีอะไรนี่พี่ นี่ก็ Data นี่ก็ Method ไง แล้วนี่ก็ Compute ไง แล้วนี่ก็ on mouse แม่งไม่เรียงอย่างนี้ไง สักพักแม่งเอา on mouse ไปไว้ข้างบน เอาเฮียลำพังชีวิตเราคือเดิมแล้วเนี่ยมันจัดระเบียบซะอย่างดีของที่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน สักพัก แม่งเริ่มเรียงมั่ว แล้วพอผมเขียนคนเดียวอ่ะ บางวันน่ะ ด้วยความที่เราง่วงอ่ะ เอ้ย เราจำไม่ได้แบบว่าเราเอา on mouse ไว้บน compute หรือว่าเอา compute เนี่ย on mouse วะหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแม่งจะมีความแบบเชี่ยกูจะวางตรงไหนดีวะ กูจะวางข้างบนข้างล่างสักพักไล่ต้องไล่กลับไปดูไฟล์ convention กูเรียงไว้ยังไงนะ เรียงผิด งง watch watch อ่า what effect ที่เรียงเรียงยังไงนะ ถูกปะพวกเราจะคือเรารู้สึกว่าพอมัน free form เนี่ยมันจะมีความแบบผิดอ่ะ มันจะมีความแบบคนเป็น โอ ซี ดี มันจะรู้สึกว่าเชี่ยสองไฟล์นี้ไม่ตรงกันวะเชี่ยก๊อปแล้ววันๆหมดไปกับการไอเรียงไงเนี่ยนึกออกว่าว่าแม่งต้องอยู่ตรงไหนนึกออกปะทั้งที่เมื่อก่อนไม่เคยต้องมีปัญหานั้น เพราะอะไรแม่งก็อยู่ในเมาส์อยู่อยู่เป็นที่เป็นทาง ความแย่อีกอันหนึ่งคืออะไร เมื่อก่อนเมาส์แม่งมีอันเดียว พอทำอย่างนี้ได้เป็นไง on mouse มีสามอันคำถามคือ เคยมีครั้งหนึ่งเปิดไฟล์มาซัดเลย on mouse เออเขียนเสร็จปุ๊บ เอ้ยทำไมมันเหมือนมันมีอะไร run อีกอันหนึ่งวะ อ๋อ กูเคยเขียน on mouse ไปอันหนึ่งแล้ว กูลืม ต้องก๊อปโค้ดไปแปะ on mouse อันเก่า แล้วแม่งก็จะมีอย่างเงี้ยเต็มไปหมด เอ้ยทำไมไฟล์นี้มี on mouse สองอันวะทำไมไฟล์นี้แม่งมี watch effect สองอันวะไอ้แบบเละเทะ เริ่มเห็นยังว่าอ่ะ free form เนี่ยมันก็ reusable ไง reusable ต่อมาคือ use everywhere เมื่อก่อน Vue ไม่มีอะไร use ตามด้วยนู่นนี่ใช้ใช่ไหมพอมีปุ๊บเฮอเฮอเฮอมาก อีพวก ecosystem ซัดกัน use use เรียงเลย A B C D U แม่งมีแต่ use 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 บางอันมึงไม่ต้อง use ก็ได้ มึง use ทำไม มึงข้างในมึงมีแค่ ref อยู่อันเดียว มึง use ทำไม มึงแบบ มึงเอาวางไว้ข้างนอกก็ได้ มึง มึงจะ ref อันเดียว มึงใช้ store ไหม มึงมา use ทำไมเพื่อ ทุกคนก็เห่อการใช้ use กันเต็มไปหมด แล้ว use ก็เต็มไปหมด ตอนนี้ทุกอย่างเป็น use หมดนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค ต่อมา ref กับ reactive วันแรกเขียนเหมือนลืมตัว ซัดยับเลย เขียน ref ป้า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 โอ้ย ก็เลยนั่งนึกในใจกูเหมือนทำอะไรผิดวะ มันทำอะไรผิดวะ เอ้ยมันมี reactive นี่วะไปอ่าน เอ้ยจำได้ว่าตอนสมัยแบบเราทำคอร์ส Skooldio เนอะเราบอกทุกคนเลย reactive เอาไว้ใช้กับ object ไปดูสายฟ้าวันนี้เลยครับ มีแต่ ref เฮียไม่มี reactive สักอัน กูลืมไง กูลืม กูลืม ลืมไปว่ามันต้องใช้ เสร็จปุ๊บก็เลยไปอ่าน doc ไปอ่านแบบบทความ เขาก็บอกว่าโอเค เราจะใช้กับพวก primitive นะ ใช้กับ object นะ แล้วก็ ref เราก็ใช้กับเอ่อตัวแปรที่เป็นเออ ref ใช้กับ primitive นะ reactive ก็ใช้กับเอ่อพวก object เนี่ย กูยังจำผิดเลยอ่ะนะฮะ ทุกวันนี้สายฟ้าเป็นอย่างนี้นะครับ object แม่งอยู่ใน ref หมดเลย พอเสร็จปุ๊บไปอ่าน doc ที่ทำไมมันทำงานได้วะ แม่งบอกว่า reactive จริงๆ behind the scene แม่งไป call ref อีกทีหนึ่งไอ้ ref แม่งไป call reactive อีกทีหนึ่งคำถามคือทำไมไม่มีอันเดียวเฮีย จบปะเฮียมึงเข้าใจว่าทำไมไม่มีอันเดียว ทำไมไม่มีอันเดียวมึงมีสองอันทำไม บ้าเปล่าก็มึงบอกว่าอันนี้มันก็ไปขออันนี้แล้วมึงมึงมีสองอันทำไมกูไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจโลก เห็นยังเห็นแล้วว่าแม่งเฮียแม่งวุ่นวายใช่ไหม เสร็จปุ๊บ ecosystem ที่มีอยู่ที่มันเคยแบบ search ไปอ่าน doc ง่ายๆแม่ง complicate กว่าเดิมอีกเพราะอะไร สุดท้ายใครเคยแบบใครเคยแบบเออเราจะใช้ plugin นี้ plugin นี้แม่งแบบอ๋อ เมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้ว เปิด doc มันดู doc มันก็เขียนแบบ อ่ะอันนี้วิธีใช้ option นะอ้าวแล้วใช้กับ composition ยังไงวะหรือไอ้พวกใช้ composition อยู่อ้าวใช้กับ option ยังไง เมื่อเช้าก็เลยสงสัยมีวันหนึ่งสงสัยไม่ใช่เมื่อเช้าสงสัยว่าใครรู้จัก lib ที่ชื่อ Vue Use บ้างไหม อ่าไอ้เหี้ยที่รวมอลังการคำถามคือแล้ว Vue Use ถ้าคนเขียน option ทำยังไง เคยถามไหม เคยสงสัยไหมถ้าใครเขียนเป็น option จะทำยังไงจะใช้ Vue Use ยังไงเมื่อเช้าเลยไปหาคำตอบครับ Vue Use ไม่ support option อีเหี้ยแล้วถ้ากูจะใช้มึงล่ะไม่ได้เหรอเอ้ากลายเป็นคนชนชั้นสองเท่านั้นไอ้ Vue Option ที่บอกว่าเป็น Official Support กลายเป็นเหมือนโดน deprecate ไปทั้งนั้นอะ เหี้ยอะไรวะเนี่ยโลกแม่งทำไมยากจังวะ เฮ้ยแล้วสุดท้ายครับ มีคนมีบทความหนึ่งเขียนไว้ดีมากครับ บอกว่า Vue Composition API แม่งคือ good solution in the wrong place ครับ ขอบคุณครับ จบครับ ใครรักรักไปกูเกลียดครับ แต่เสียดายครับ lib ส่วนใหญ่ที่ผมใช้อยู่มันดันใช้ได้แต่บน composition ครับมันมันเขาบอกให้มันใช้อะแต่ผมใช้แล้วมันก็ไม่เป็นบั๊กอะไรนะ ไม่มี dot value คือประเด็นของผมง่ายมาก ประเด็นของผมง่ายมากเลยคือ ตอนแรกผมใช้ผิด ผมก็พยายามจะแก้ แต่ผมมานั่งดู กูก็ไม่ได้มีบั๊กอะไรนี่หว่า ก็มันก็ใช้ได้ปกติแค่มันต้อง dot value แล้วกู แล้วมันทำไมต้องใช้นะ ก็เลยพอก็เลยไปอ่านไอ้ Stack Overflow อันนั้น แล้วก็เขียนว่า อ๋อ จริง ๆ แล้ว ref มันก็ไม่ได้ reactive อีกครั้งนั่นแหละ ฮะแล้วอย่างนี้เมื่อเขียนอันเดียวก็ได้ก็ต้องจบตั้งแต่แรกว่าแม่งเสียเวลากับคุณจริงๆ โอเคครับ แค่นั้นครับ บ๊ายบายครับเขาบอกให้เวลายี่สิบห้านาที
ครับผมขอบคุณ
แต่ว่าน่าจะพอดีพอดีเลย
ครับผมโอเคขอบคุณพี่ตั้งมากผมครับ จริงๆ session นี้ต้องบอกว่าแบบเป็นเหมือนรวม topic ที่ contributor ของ Vue เขาก็บ่นกันนะว่าแบบทำไม <laughs> อะไรเพราะแบบว่าแบบคือปัญหาของ Composition API กับ Option เนี่ยมันมีแบบสองอันเนี้ยใช้ใช้ใช้ด้วยกันได้อย่างเงี้ยมันก็แบบเกิดปัญหาทำให้แบบคือเรียกว่าทำไมอะ contribute แบบมันสามารถที่จะ develop ได้ได้ลำบากมากอะไรอย่างเงี้ย develop library ได้ลำบากมากครับผมครับโอเค